นาตุ่นมาแล้ว เสียงเจ้าแจ๋วแววมาทางนี้ ได้พบปะของดี เชิญทางนี้มาเล่าสู่กันฟัง เดินทางไกลสุดกู เพื่อนำเสนอเหตุการณ์สด
สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้าตุนก็ยังอยู่ที่ท่าฉางครับ ที่ท่าฉางนั้นมีอะไรดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือแหล่งธรรมะ แต่ว่าท่าฉางก็ยังมีของดีๆ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรียกว่าเป็น ผัดไทยท่าฉาง ผัดไทยท่าฉางนี่นะครับจะไม่เหมือนกับที่อื่นครับท่านอาจจะเคยรับประทานผัดไทยมาหลายที่แล้วแต่ลองชิมผัดไทยท่าฉางดู ก่อนอื่นนะครับวันนี้นะครับเราก็จะเปิดครัวกันเลยครับ อยากจะทำเป็นรายการอาหารบ้างสักครั้งหนึ่งนะครับ โดยพี่สาวของน้าตุลเนี่ยนะครับที่อยู่ที่ท่าฉางนี่นะก็จะเป็นผู้ที่อธิบายแนะนำให้เราดูกันนะครับ สวัสดีครับก็คือพี่สมศรีอินจันทร์
ดีใจมากนะตอนเอ่อดีใจมากที่น้องตุลได้มาที่ท่าฉาง
ฮะ
แล้วก็ในโอกาสนี้ก็จะฝากของดีของท่าฉางก็คือผัดไทยท่าฉาง
โอ้โห
นะพี่ก็ได้นำเอ่อน้องวันนะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะรักบางแหลมนะเป็นผู้ที่จะอธิบายเกี่ยวกับเอ่อกรรมวิธีในการทำ
ฮะ อ๋อครับ
นะ ขอพูดเป็นภาษาใต้ดีกว่านะ
ครับครับครับ
เอ่อจะอธิบายเกี่ยวกับกรรมวิธีในการทำผัดไทยท่าฉางว่าเอ่อ เอ่อมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็มีเครื่องปรุงอะไรที่จะทำให้เอ่อการปรุงอาหารผัดไทยท่าฉางของเราเนี่ยมีคุณภาพ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันเอ่อทั่วทั้งประเทศไทยนะเนี่ยน้องก็เลยพาน้องวันนามาเอ่อ
ครับ
พูดคุย
ครับ
กันน้องตุนนะนี่น้องวันนา
แต่แต่ว่าพี่สมศรีก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเชิญนะคุณวนาทางนี้หน่อยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะก็ ค่ะ
ครับเอ่อทำไมถึงได้เอ่อทำผัดไทยท่าฉางได้ครับ
ค่ะเพราะว่าชอบทานนะคะแล้วก็บรรพบุรุษก็ทำมากันก่อนหน้านี้ค่ะ
เลยครับแล้วเอ่อมันแตกต่างกับผัดไทยทั่วไปยังไงครับ
ค่ะ ก็คือผัดไทยท่าฉางมันจะกลมกล่อมอะค่ะมันเป็นสามรสเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวค่ะ
อืม เลยครับ
ของท่าฉางเลยคือเส้นจะไม่แข็งเหมือนแต่เขาว่าไอ้เส้นจะกลมกล่อมแล้วก็กินแล้วนิ่มร่อยอะค่ะ
ครับ ครับ ครับถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับเราจะเริ่มต้นกันเลยนะครับจากการที่ดูแล้วท่านผู้ชมชมดูแล้วก็อาจจะทำได้เลยนะครับอ่าเราลองคุณครูวรรณาช่วยแนะนำก่อนก่อนอื่นอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อุปกรณ์นะคะแกว่าต้องใช้นะคะประกอบด้วยมีมะพร้าวอะค่ะ
มะพร้าวคั้น
มะพร้าวกู้คั้นกะทิ
ครับ
มีมีเยเป็นหัวเป็นห้างอะค่ะเดี๋ยวจะสาธิต
ทั้งหัวทั้งหางอยู่ในนี้หมดเลย
ค่ะตอนนี้เดี๋ยวจะคั้นก่อนค่ะเดี๋ยวจะคั้นเป็นหัวกะทิแล้วห้างกะทิอะค่ะ
เอาแยกก่อน อืม อืม ครับ
แล้วก็มี น้ำตาลปี๊บอะค่ะที่ต้องใช้นะคะ
น้ำตาลปี๊บอ่านี่ครับน้ำตาลปี๊บอ่าครับอย่างนี้ต้องมีสูตรไหมครับว่ามันเยอะแยะยังไงเดี๋ยวเรารู้อุปกรณ์ก่อน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องอะค่ะเครื่องก๋วยเตี๋ยวนี่มันสำเร็จรูปมาเลยอะค่ะ
น้ำตาล อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรครับ
เครื่องเขาเรียกแค่นี้เขาเรียกเครื่องน้ำผัดไทยอะค่ะ
น้ำผัดไทย
เป็น
ประกอบไปด้วย
ประกอบด้วยมีพริกแดงมีหอมเทียมด้วยในเนี้ย
พริกแห้งนะพริกแห้ง
โอ้โหนี่ครับเป็นกะปิอย่างดีครับอย่างนี้เลยนะครับนั่นเห็นไหมฮะครับแล้วยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีหอมกระเทียมเก็บเพิ่มเติมอะค่ะ
อ่า นี่ ครับ
ซึ่งก็
หอมกระเทียม
มีหอมซอยอะค่ะ
โอ้โหนะครับอันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
น้ำส้มข้าม
ครับ
ค่ะแล้วก็มีน้ำมันพืชอะค่ะ
อืม ครับอืมน้ำมันพืช
แต่เราก็ใช้ไม่เยอะค่ะ
ครับ
ซึ่งก็มีน้ำผึ้งถ้าใช้น้ำผึ้งก็ได้
นี่น้ำผึ้งเหรอครับเนี่ย
น้ำผึ้งค่ะจะตาล
จากต้นตะโนด
อืม
ตะโนดอะค่ะ
น้ำตาลโตนดอ๋อไม่ใช่น้ำผึ้งแท้อ๋อน้ำผึ้งจาก
ค่ะ น้ำผึ้งเทค่ะ
แท้ที่ น้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งแท้ที่มาจากต้นตาลเลย
โอ้โห แล้ว
แต่ก็นี่เกลือค่ะ
อ่า ครับเกลือเม็ด
ค่ะถ้าว่าไม่ถึงก็เราเติมน้ำตาลทรายได้ค่ะ
นะครับ อ๋อโอ้โหแต่ดูนึกว่าง่าย
ค่ะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกค่ะ
เออเดี๋ยวนะฮะน้ำน้ำมะขามเปียก
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ส่วนผสมซึ่งก็เส้นนะคะ
ครับเส้นก็เป็นเส้นเหมือนกับเส้นเล็กทั่วไปนี่แหละอืมเป็นเส้นใช่
ค่ะ แล้วก็เราพามาเชน้ำค่ะ
อ่าเอามาแช่น้ำก่อน
เชน้ำประมาณสิบ
เริ่มต้นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
สิบนาทีอะค่ะ
สิบนาที
คืออันดับหนึ่งก็คือการคั้นกะทิสด
อ๋อ
กะทิสดนี่เราคั้นได้สองรูปแบบหนึ่งเอาหัวของมัน
เอาหัวอย่างเดียวครับ
อ่าหัวอย่างเดียวคือหมายความว่าใส่น้ำแต่น้อย
ครับ อืมครับ
นะ กับกะทิอันที่สองหลังจากนั้นก็เมื่อเราได้หัวกะทิเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้หางกะทิคือน้ำอาจจะมาสักนิดนึงนะเพื่อได้เพื่อให้เอ่อน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่มันไม่แข็งไม่แค้นไม่แค้นน้ำ
ครับ อืม อ่าครับ ครับ
ผัดไทยท่าฉางนี่มีมานานแต่เราไม่สามารถจะว่าเผยแพร่ไปในความไอ้ปัจจุบันนี้ได้
ครับอืม
นอกจากคนเข้าเข้ามากินเออร่อยร่อยร่อยคนนั้นเออกินดีคนนั้นเออกินร่อย
เออ อือหืออื้อหือ
แต่วันนั้นแหละเราไม่มีซื้ออะไรที่จะพาออกไปให้
ครับ
คุณได้รู้จักกันทั่วๆอ่าเนี่ยนี่เมื่อเมื่อน้องตุลชัยธรรมดุษฎีมาในคราวนี้เนี่ยเป็นการเผยแพร่โดยเฉพาะ
ครับเนี่ยเราก็จะเป็นสื่ออย่างหนึ่งให้คนได้รู้จักนะครับ ครับ
นะ
ขอบพระคุณมากที่
ถึงพี่เอ่อถึงพี่ว่าในโอกาสนี้เนี่ยอาจจะมีคนได้รู้จักอำเภอท่าฉางมั้งซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ ครับขอบคุณมากเลยครับพี่เป็นคนที่นี่เลยเนาะพี่เป็นคนที่นี่เลยคุณพ่อผมก็ได้อยู่กับพี่นี่แหละตั้ง่แต่
นะ เอ่อสุราษฎร์ธานีมีสิบเก้าอำเภออ่า อ่า ใช ใช่
นานสมัยไหน
ท่าน เอ่อท่านเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการทำอาหารไง
<laughs> ครับ
เอ่อนาเริม
อืมครับ
นาเริมธรรมดุษฎีแกชอบในเรื่องของการทำอาหารเพราะฉะนั้นกับข้าวแกบอกแค่ที่มาเยี่ยมแกเนี่ยมากันเยอะๆเนี่ยเพราะแกทำงานด้านเอ่อสร้าน
ครับ ครับด้านศาลครับ
นะอ่าด้านสั้น
ครับ
ถึงเพราะฉะนั้นพอคนมากันมามาส่วนใหญ่จะทำกับข้าว
กับข้าวเลี้ยง
อืมกับข้าวเลี้ยงแกบอกไม่ออกไปข้างนอก
เครื่องเลยนะคะ
ไม่ต้องไปกินข้างนอกแล้วผมก็เหมือนกัน
ใช่แกชอบมากๆเลย
ผมไปทานที่ไหนก็สู้ฝีมือพี่ไม่ได้
ถึงกันเลย เลยมี นะ
ครับจริงๆนะครับพี่ก็ทำอาหารเก่งมากๆเลยอะนะครับโอ้โหผม
<laughs> คงไม่ใช่
ครับแล้วพี่เป็นปกติพี่เป็นเคยเป็นครูใช่ไหมฮะก่อนที่จะเกษียณมาแล้วทำไมไม่เปิดร้านอาหารสักที
อ่าเกษียณ อืมเกษียณ อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้พอแล้วพอแล้ว
เพราะว่า พอแล้ว เอ่อมีมีบำนาญเล็กน้อยก็โอเคแล้ว
แบบบำนาญเล็กน้อย <laughs> แล้วมีสวนยางอีกไม่รู้เท่าไหร่
<laughs> พอประทัง อืมเล็กๆน้อยๆพอได้ออกกำลัง
นะครับ แหมแหมครับ
นะออกไปดูนู่นดูนี่
แต่ก็เป็นคนที่เป็นที่พึ่ง
เอ่อ แต่อ่า
ตอนนี้กำลังจะเป็นพอขาดคุณพ่อผมไปแล้วขาดคุณป้าสำรวยขาดญาติญาติไปแล้วพี่กำลังจะกลายเป็นผู้ใหญ่ของตระกูลไปแล้วนะตอนนี้นะครับ
อ่า อ่า กลายเป็น
เป็น
กลายเป็นอ่าแหละอ่าบ้าน
เป็น บ้านศูนย์รวม
เออบ้านศูนย์รวมญาติ
ศูนย์รวมญาติที่มาท่าฉางก็ต้องมาที่นี่
บ้านศูนย์รวมญาติ ที่ มาจากตระกูลของเอ่อ เอ่อพ่อเฒ่านวลธรรมดุษฎี
ครับ
อ่าของแม่เฒ่าเนยธรรมดุษฎี
ครับ
นะ แล้วก็ในกลุ่มของลูกหลาน
เออ ครับ
นะของแต่ละคนมา
ก็จะ มารวม
เอ่อในแต่ละครอบครัวมาสี่คนห้าคนมา ที่มีโอกาสว่างก็มาในช่วงเดือนสิบบางทีก็ไม่เดือนสิบก็มาในช่วงอื่นที่เขาว่างไง
ครับปกติแล้วเนี่ยพี่ก็อยู่คนเดียวใช่ไหมฮะตอนนี้คุณคุณสามีก็จากไปแล้วลูกก็ไปเป็นหมอไปอยู่ที่เชียงใหม่ไปแล้วนะฮะแต่ว่า
อยู่คนเดียวอ่า อ่านั่น อ่า อ่า
ทำบ้านใหม่
ตอนนี้เขาอยู่เชียงรายแล้ว
เราจะย้ายไปเชียงรายแล้วบ้านใหม่โอ้โหใหญ่โตผมนึกว่าโรงงานทำถั่วงอกเขามาเลี้ยวมาจอดบอกโอ้โหอะไรกันเนี่ยใหญ่ขนาดนี้เจ้าเหรอโรงงานอะไร
<laughs> ทำงานทำโรงงาน <laughs> โรงงานทำตัวเขา
กลายเป็นพี่สมศรี กับแบบว่าทำโรงทำบ้านอย่างกับโรงงาน
<laughs> ก็ ไม่ มันมันก็พอเหมาะกับญาติเรามั้ง
โอ้โห
เพราะว่าญาติเรามันเยอะญาติเยอะ
ญาติเยอะแล้วทำขนาดนี้ทีเดียว
ถ้ามีห้องเล็กๆก็ไม่ได้
นะโอ้ยตายแล้วนี่นี่ทำกับกะปิอะฮะ
ค่ะ
ใส่กะปิเข้าไปใช่ไหมครับ
ค่ะกับอีโปประมาณถ้าว่าไส้หยือก็มิ้นค่ะ
ก็เหม็นใช่ไหมฮะใส่พอประมาณกับอะไรฮะกับ
ค่ะ หอมกระเทียมมาค่ะ
อ๋อหอมกระเทียม
ค่ะ
หอมกับกระเทียมไหนกระเทียมกระเทียมอ๋อนั่นน่ะ
ค่ะ กระเทียมเล็กน้อยอะค่ะ
อ๋อครับโอ้โห
ค่ะ
นี่นะครับเนี่ยเนี่ย
ปรากฏก้นค่ะ
อ่านี่จะข้นๆหน่อย
ค่ะ
นะไม่แฉะนะฮะไม่ไม่ไม่ใส่จนแฉะ นี่ครับคือขณะนี้ท่านกำลังได้ชมการทำอ๋อ ผัดไทยท่าฉางก๋วยเตี๋ยวผัดไทยท่าฉางนะครับเอ่อเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอท่าฉางเลยทีเดียวที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยคุณครูวรรณะเนี่ยนะฮะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ
คือเอ่อลักษณะของการทำกะปิหรือภาษาบ้านเราภาษาใต้
ครับ
เขาเรียกว่าเคย
ฮะ
เอ่อเขาจะตำ
อืม
เอ่อเขาจะไปเลือนึ่งไปเลือเอากุ้งที่สด
ครับ อืม
นะแล้วก็เอามาตำแล้วก็มักกับเกลือ
ครับ
เป็นกุ้งแท้นะ
อืม
เพราะฉะนั้น เนื้อกุ้งเอ่อก็จะมีแหล่งซื้อหลายแห่ง
จะซื้อได้ที่ไหนอะพี่กะปิท่าฉางเนี่ย อ๋อครับ
นะ แต่เราไม่ค่อยได้โฆษณาในเรื่องของกะปิท่าฉาง
อ๋อ ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนมาซื้อ ไปไปใช้ แล้วก็บางคนก็แม่พ่อค้าหัวดีก็ไปปนกับกะปิที่อื่น
อ๋ออ้าว
อ่าซื้อมาในราคาถูกเช่น
ครับ
โลหนึ่งสามสิบสี่สิบบาทแต่เขา ไม่ไม่ไม่พิถีพิถัน
จะเอาให้ถูกกว่านั้นอีก
เออใช่ไม่ไม่
จะเอาให้มันได้กำไรมากขึ้นอีก
ไม่คัดเลือกกุ้งอะไรเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็เอากะปิดีคือของท่าฉางไปปน
อ๋อ
มันก็ทำให้เขาเนี่ยตรงนั้นนะมันได้ส่วนต่างเยอะ
ครับครับ ตอนนี้กะปิแท้ยังมีเหรอครับที่ท่าฉางอย่างนี้ยังหาได้ไหมครับหรือว่าคนทำเนี่ยได้ได้มรณภาพไปหมดแล้ว
อ่า มีมี มี
อ๋อเหรอฮะยังมีอยู่
มันต้องมีการสืบสาน
อ๋อยังมีการสืบสานนะครับ
อืมถ้า
อ่า
มรณภาพหมดก็พวกคนรุ่น ไปหากุ้งไม่ได้
<laughs>
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีคน
เออใช่อุ้ยนี่มีมีดำๆนะมีตา
เอาตาตากุ้ง
มีตาของกุ้ง
เนี่ย
ไม่ใช่พี่แล้วแล้วทำไมสีไม่เหมือนกันนะ
ดูลักษณะนะ อ่ามันสวย
กุ้งตัวผู้ตัวเมียหรือ
ไม่ไม่เหมือนกัน
อ๋อครับ
เมื่อเราเปิดมาแล้วมันจะลักษณะเหมือนกัน
อืม อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชมครับโอ้มีปิดเปิดเรียบร้อยด้วย
อ่า เปิดเรียบร้อยนะดีมากเลย
อะไรก็ทำขนาดนี้เลยเหรอฮะโอ้เนี่ยขอ
อ่าใช่ดีมากหอม
อืมหอมจริงๆท่านผู้ชมครับ
อ่า ตุน
โอ
ตุนเค้ยเอาไปใช้เลย
เออเคยเอาไปพี่เคยเอาไปโอ้โห
เคยไปเนาะ
นะโอ้โห
อ่าสวยมากเลย
ดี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 โอ้โหเนี่ยมันมาขอขอได้ได้กลิ่นตรงนี้สักหน่อยเถอะพอเปิดแล้วไม่เสียเหรอพี่
นี่ไง อ่า ไม่เสีย
เปิดแล้วได้มายื่นยื่นหน้าไปนี่ไม่เสียนะ
อ่าไม่เสียไม่เสีย หอมมากนะหอม
หอมมากจริงๆนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะพี่นะมันมีอย่างนี้เราเราเคยได้กินกะปิแถวตะวันออก
ไม่น่าเชื่อ ใช่
นะภาคตะวันออกหลายจังหวัดเขาว่าดังมาก
ใช่ อืม
พอภาคใต้นี่กะปิมันเข้มข้นกว่าสุด
สุดยอดเลย อ่
มีหอยแครงที่อ
ยอดกว่า
า
ร่อยที่สุดในโลกด้วย
เออฮะหอยแครงที่เนี่ยเหรอฮะท่าฉางนี่อีกแล้ว
ใช่ ท่าฉางค่ะ ค่ะ
เอ๊ะท่าฉางเป็นอำเภอเล็กๆเนาะแต่มีของดีๆมากมายที่เรานึกไม่ถึงเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่อันนี้เป็นหัวหรือหาง
หัวค่ะ
อันนี้เป็นหัว
หัวเลย
อันนู้นก็วู้
หัวก่อน
เอ่อเขาจะเจียว
มันไปเอามา
แล้วเราหางไว้ไหนฮะหางไว้ไหน
หางก็ต้องไว้สำหรับการเติม
ไว้ก่อน อ๋อ
อ่า
นี่ครับเริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเอ่อกระทะก็ร้อนดีนะครับ
พี่มีญาติอย่างน้องตุลนี่นะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเชิญมา
ครับ แหม่ขอบพระคุณมากพี่
เพื่อ นะเพื่อจะได้เผยแพร่
ครับ ครับ
นะสิ่งที่ดีๆของท่าฉางให้คนได้รู้จักมาท่าฉางนอกจากว่ามาเที่ยวเอ่อมา
ครับ
เอ่อที่วัดที่วัดทานน้ำร้อนนะมา
ครับมีวัดทานน้ำทานน้ำร้อนก็มีนะ
เอ่อ อ่ามี
วัดที่วัดที่เขามีน้ำพุร้อนน่ะ
ใช่มีน้ำพุร้อน
นั่นเนี่ยมีเนี่ยแล้วก็ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ
นะ ทั้งหมดเลย
แม้ถ้าคุณพ่อผมได้ยินที่พี่คุ้มหรือว่าพี่สมศรีพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คงจะดีใจมากเพราะคุณพ่อก็เป็นคนท่าฉางและเขาก็รักท่าฉางเหลือเกินนะครับมีอะไรก็จะพูดถึงท่าฉางให้ผมได้ยินอยู่เสมอแต่ผมก็ไม่มีโอกาสมาจะมีโอกาสมาเมื่อคุณพ่อเสียไปแล้วอ๋ออันนี้ก็ต้องคนกันตลอดคนจนเดือดไหมฮะคนจนเดือด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหนังเก้าอี้ได้ไหมคะ ขา ขาคุณเดือด
โอ้โห
ไม่ให้กลางโถงนะคะ
ตอนนี้เรากำลังทำน้ำเครื่องของ
ไม่ให้เตะมันนะคะ
ผัดไทยท่าฉางนะครับใส่ลงไปในหางกะทิ
ขา
เพราะหัวไปอยู่โน่นแล้ว
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็เป็นหางอ๋อ ที่เรียกว่าผัดไทยท่าฉางเพราะทุกอย่างนะทำที่ท่าฉางหมดเลยใช่ไหมครับทำที่ท่าฉางแล้วก็เน้นกะทิ
ขา ถ้า ขาเน้นกับกะทิถ้าว่าเราไม่เน้นให้ละเอียดนะมันจะเป็นเม็ด
เหรอฮะแต่มันไม่มันไม่มันไม่พล่านนะ ไม่เดือดจนพล่านอ่าคั้นให้ดีมาแล้วครับน้ำมาแล้ว
ค่ะ
ขอบพระคุณครับพี่ครับ
เติมน้ำพอประมาณนะคะ
อ่า นี่ฮะเติมไปยังไงให้มันใสขนาดไหนอะไรเงี้ยก็ไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ให้มันลงให้หมดนะอันนี้อะไรครับเนี่ย
น้ำตาลปี๊บอะค่ะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ เติมลงไปเยอะเลย
ครึ่งกิโลค่ะน้ำใส
ครับ ก็
เดี๋ยวก็ถ้าไม่พอก็ใส่น้ำผึ้งลงไปบ้าง
มันอยู่ที่เราชิม
การชิมใช่การชิม
แน่เอาอีกแล้วไม่บอกไม่ไม่มีสูตรไม่มีช่าง
บางคนอาจจะไม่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 สูตรไม่มีสูตรที่แน่นอนว่า
อื ม ครับ
อาจจะต้องเป๊ะอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ว่าเป็นกลางๆที่เราสามารถทำได้เป็นรสกลางๆอ่ะ
อืม ครับ ครับ อันนี้น้ำตาลทรายด้วยอีก
กลางๆอ่าปนน้ำตาลทรายนิดหน่อย
ก็ มันมันเพื่ออะไร รสชาติมันไม่เหมือนกันเนาะปี๊บกับทราย
อ่าใช่ ใช่
อ่าอ๋อนี่ครับก็คน
อาจในลักษณะของ
คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ
อ่า
เราไม่ชิมในนี่เหรอฮะ
เดี๋ยวก็ต้องชิม
อ๋อที่หลังใช่ไหมฮะอันนี้ใส่
อ่าให้มันละลาย
ใส่เกลือ
เกลือเม็ด
ไป
ค่ะ
ต่อไปอีก
อ่ายายมา
ค่ะ
โอ้โห
แรงน้องเด็กเข็มเดี๋ยว
เกลือเม็ดเกลือเม็ด
เดี๋ยวเราคอยเติมทีหลัง
อ๋อเค็มมันเค็มไปแล้วแก้ไม่ได้
เออมันมันจะต้องมีผักกุ้ยช่ายนะแต่ว่าของเรามัน
นะ อ๋อจริงๆกุ้ยช่าย
เออ
นี่นี่จะน้ำมะขามเปียก
จะสั่ง
เทลงมาให้หมด
อ่าน้ำมะมะขามเปียก
พอประมาณก้นค่ะ
พรวดก็ไม่ดีนะพรวดก็ไม่ดีใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใช่ไหมฮะ
อ่า ใจเย็นอ่า
ว่าจะเดี๋ยวจะเปรี้ยวไปเดี๋ยวไปอะไรไปอ๋ออ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้แก้ยาก ถ้าเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวเค็มเนี่ยอาหารที่เปรี้ยวจัดเค็มจัดนี่แก้ยากเพราะฉะนั้นเราจะถ้าหวานนี่เราอาจจะแก้ได้
ถ้าหวาน แก้ด้วยการ
อ่า โดยการ
เติมเปรี้ยวค่ะ
เติมน้ำลงไปหรือว่าเติมความเปรี้ยวมันลงไปอะไรเงี้ย
อืม อืมครับนี่ฮะต้องลองชิมดูด้วยนะฮะ
ต้องลองชิม
ต้องลองชิมดูด้วยอ่าดูดูซะก่อน
นี่เนี่ยเขาชิมดู
เขาชิมรู้เลยเพราะเขาทำประจำ
ใช่
มันอ่อนเปรี้ยวไปนะฮะ
ใช่ ที่นี่นะส่วนใหญ่นะที่พี่ดูดูหลายๆบ้านนะ การแกงเผ็ดหรือแกงคั่วบ้านเอ่อคนใต้ว่าแกงคั่ว
ครับ อืม
เขาจะไม่นั่นมันเลย
อ๋อไม่ให้แตกมัน
ไม่แม้แต่มันเลยอ่ะ
เออแปลก
จะมีความว่านพ่อพวกกะทิ
ไอ้ กะทิหน่อย
อ๋อเนี่ยอ้าวมาแล้วมาแล้ว
ว่านมันจะชูชูรสขึ้นมาเลย
นี่กองเชียร์
ครับโอ้โหนี่ฮะคนทำอาหารเก่งอีกคนก็
แกงนี่เขาแกงมา
พี่ขาวด้วยแหละนะฮะพี่ขาวตระกูลพี่นี่เขาทำอาหารเก่งกันทั้งบ้านนี่ครับท่านผู้ชมครับมาแล้วสวัสดีครับพี่ขาว
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ขาวโอ้โหกำลังทำให้นี่กัน
กำลังอร่อยกันเลย
น้ำเครื่องน้ำเครื่อง
เออ หอม
น้ำเครื่อง
นะฮะ
แต่ไกลเลยนะเนี่ยเริ่ม
น้ำเครื่อง
หอมหอมนะ
หอมแล้ว
มัน
ฮะเนี่ยฮะ
เขาเรียกน้ำเครื่องใช่
ถ้าสองท่านนี้อยู่ด้วยกันเมื่อไหร่นะอร่อยแน่เลย
ขอชิมนิดนะคะ
ใช่ใช่
นะครับช่วยกันทำช่วยกันคิด
<laughs> ช่วยกันทำช่วยกัน
นะเขาเป็นพี่น้องกันนะครับท่านผู้ชมครับพี่พี่ขาวกับพี่คุ้มนะฮะ
ใช่ใช่ นะ
เออครับ
พี่คุ้มเป็นพี่
พี่คุ้มเป็นพี่พี่ขาวเป็นน้องแต่ว่าแต่ว่าช่วยกันได้อย่างดีเมื่อเวลาที่มีงานบุญทุกครั้งไม่เคยพลาด
นี่เป็นน้อง อ่า อ่า ใช่
ไม่ว่าจะมีความจำเป็นยังไงก็ตามต้องมา
ก็ต้องต้องช่วย
ไม่งั้นพระไม่อร่อยอ่ามันอย่างนั้นนี่ที่อ่าละครับตอนนี้เราก็เริ่มที่จะเห็นว่ามันเดือดตรงกลางแล้วนะครับอย่างนี้ถือว่าดีไหมครับพี่สมศรี
<laughs> ใช่อย่างนั้น โอ้สีสวยมากเลย
โอ้โหอย่างนี้เลยนะฮะแล้วแล้วตักตักอ๋อตักไปไหนครับนี่
ของน้องเขาทำสวย แล้วก็ตักไว้เผื่อว่าบางทีมันมากเกินไง
อ๋อ
เราก็ต้อง
ถ้าหมาเกินเส้นมันก็เปียไม่ร่อยอะค่ะ
ตั้ง
อ้าว
มันก็จะเปียก
เอากระทะใหม่มาอีกนะฮะ
เพื่อเจียวหัวห่อม
เอ ออ๋อเจียวหัวหอม
ใส่น้ำมันไม่เยอะค่ะ
นะครับ อ่าน้ำมันพืชที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ ยังสงสัยว่าใส่ตอนไหน
แต่แต่บางบางคนเขาก็จะใช้หัวกะทิ
อ๋อ
เจียวด้วยหัวกะทิ
อืม
นะ
ครับเหมือนกัน
ในการ
นะฮะอ่าอันนี้ก็หัวหอมที่เรา
หัวหอม
ที่เราหั่นไว้แล้ว
ใช่
นะครับนี่
เอาพอประมาณ
อืมครับ
ความดีของหัวหอมก็คือหอม
อืมนี่แหละครับคือสไตล์ของการทำผัดไทยท่าฉางนะครับ ห้ามเรียกผิดนะโกรธแน่เลยนะพี่นะเพราะมันเป็นของของเรารักท่าฉาง
ขั้นตอน นะใช่ ท่าช้าง เอ่อท่าช้างของเราเนี่ยโอกาสที่จะ เปิดโลกภายนอกนะ
ครับ
น้อยมาก
ก็
เออ
ของดีทั้งนั้นนะ
คือ ดีทั้งนั้นเลยเออ
ในอร่อยของท่าฉางอร่อยจริงๆรสชาตินะโบราณเลยนะ
เออ
นะ
ท่าฉางนี่มันเป็นอำเภอที่เอ่ออยู่ด้านด้านหนึ่งติด ทะเลทางด้านตะวันออก
ครับ ครับ
อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นภูเขา
อือหือ
นะเพราะฉะนั้น
ครับ
ผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณแถวเอ่อปากน้ำท่าฉางอะไรเนี่ย
ครับ
นะเขาก็จะมีอาชีพ
อือหือ
นะก็คือการหาปูปลา
ครับ
นะแล้วก็ในทะเลขณะนี้เนี่ยนะในทะเลขณะนี้เนี่ยด้าน
อืม
ที่ติดของท่าฉางนะจะเป็นการเลี้ยงหอยแครง จะมีฟาร์มหอยแครง
อ๋อ ครับ
หลายเจ้าของทีเดียว
โอ้โห
นะแล้วก็เป็นหอยแครงที่มีรสชาติดีมาก
ครับ อือหือ
นะ คนเขา
แม่
ปู ปูปลา กุ้ง
ครับ
หอย สี่อย่างของทะเลนะของทะเลนะ
ครับครับ
สุดยอดของรสชาติ
โอ้โหที่ท่าฉางนี้
ท่าฉาง
มัวมัวคุยหันไปตกใจสะดุ้งเลยฮะอย่างนี้ทานได้เหรอครับเนี่ย
ได
นี่ไม่ได้ใส่สีนะครับท่านผู้ชมครับผัดไทยท่าฉางแท้ต้องสีแดงแบบนี้เพราะน้ำพริกเนี่ยเป็นน้ำพริกแกงผัดไทยที่ทำที่ท่าฉางนี้
้
นะครับน้ำที่ผสมเป็นน้ำน้ำน้ำบวกความหวานนะฮะของผัดไทยก็คือผัดไทยที่เอ่อเป็นน้ำผึ้งที่ได้จาก ต้นตาลโตนดนะฮะเราไปเอ่อเอามาจากนั่นกันเลยพี่สมศรีไปหามาแล้วก็ถึงได้ว่าบ้านพี่สมศรีนั้นทำอะไรก็อร่อยอันนี้เป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่าพี่สมศรีมีเคล็ดลับนี่เองนะครับที่เราไม่รู้มีเคล็ดลับที่เราไม่รู้ว่า
ถูกหวยไหมคะ เอ่อ
ทำไมมันถึงได้อร่อยมากมายอย่างนั้นอร่อยจริงๆนะครับอยากจะให้เข้ามาแวะที่ท่าฉาง
เอ่อ คือ คือคนที่ทำอาหาร รสชาติดีเนี่ยต้องเป็นคนที่ เอ่อไม่ เอ่อเขาเรียกไม่ไม่ประหยัดอะ
ไม่ห่วงเครื่องไม่ห่วงเครื่องนะ
เออใช่เขาเรียกว่าไม่
ไม่ไม่
ไม่เป็นคนถ้าภาษาบ้านไม่เป็นคน
เออ ไม่ขี้เหนียวไม่ขี้เหนียวเออใช่ใช่ขี้เติม
ไม่ขี้เหนียว ขี้ตืด คือเขาใส่กันนั่นเลย
บางทีมันก็ไม่ขี้ตืดหรอกแต่มันไม่รู้ไง
เออมันมัน
มันผิดนิดเดียวมันก็ไปแล้วนะรสชาติอ่ะใช่ไหมครับพี่
อ่าใช่ใช่
ครับอย่างอย่างนี้นี่คือเรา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 ผัดผัดไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะกวนไปจนแห้งพอสมควร
อ่า อ่า
ใช้ได้แล้วก็ทานกันเลยนะฮะอร่อย
ใช่มันก็รสชาติดี
นี่นี่คือเมื่อกี้ผมเห็นเส้นนึงก็แค่แค่ถุงเดียวนะพี่เนาะ
นี่ถุงเดียว
เออถุงเดียวมันกระจายมันมันมันพองขนาดนี้เลยนะ
มันก็ได้เยอะ มันก็ได้เยอะ
ได้เยอะด้วยอ่ะแต่ต้องคลุกให้พอดีใช่ไหมครับเนี่ยงวดลงทุกทีทุกทีแล้วนะน้ำ
ได้เยอะ ใช่ อ่า แต่บางคนเขาชอบแห้งบางคนเขาชอบน้ำออกแฉะๆนิดๆมันจะมีความเข้มข้นของเครื่อง
อ๋อถ้าถ้า ครับมีมีบางคนที่ชอบไหม้ไปเลยไหมครับชอบไหม้ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
ไหม้ไปเลยมีผสมกลิ่นไหม้
ไม่ไม่ไม่ค่อยมี
คือถ้าเราช้าไปเนี่ยนะพี่นะมันจะกลายเป็นไหม้ไปเลย
ไฟแรงค่ะ เข้าเครื่องดี
ผัดไทยท่าฉาง
อืมมันเข้าเครื่องดีมันไม่แห้ง
ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าแห้งเกินไปแข็งแล้วก็ไม่อร่อยนะครับ
แห้ง ไม่อร่อยเลย
ที่แท้จริงนี่คือแบบอร่อยมากเลยนะฮะนี่คือการประดับให้ดูกุ้ง
ได้ไหมเนาะ ได้ได้ เอากุ้งเลยตักใส่
อ่าคราวนี้เราก็มาแต่ง
ใช่
หน้าชาม อ่าคุยกันแล้วบอกว่ากุ้งห้าตัวเยอะไปต้องเหลือสี่ตัวครึ่ง
สี่ตัว
<laughs> ฉีกฉีกออกไปครึ่งตัวนะอ่าแล้วแล้วอย่างนี้เราก็ใส่ประดับประดับอย่างนี้นะครับ
แล้วก็แตงนะ
นี่ดูศิลปะประดับแม่
อย่าใส่เยอะมันแต่อย่าลืมกะปินะ
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ถ้าฟันปลอมทั้งแผงหลุดออกมาก็
อย่าลืมกะปิ
ก็เสร็จเลยนะร้อนป่ะไม่รู้นะพี่นี่ครับของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ แฉะแฉะหน่อย นะฮะอย่าแห้งเกินไปแต่เส้นมันนิ่ม
ใช่นิ่ม
แล้วก็สีแดงที่เห็นเนี่ยเป็นสีจาก
เป็นพริกมาจาก
พริกจริงๆมาจากพริกจริงๆไม่ใช่ว่ามาจาก
พริกชี้ฟ้าเขาเรียก
เมื่อกี้ขั้นตอนไหนไม่มีการเอาสีใส่เลยเห็นไหมครับมันแดงอย่างนี้แดงจริงๆแดง
ชี้ฟ้าแห้ง
เป็นสีสันของพริก
ท่าฉาง อืม อืม
บอกว่าพริกชี้ฟ้าแห้ง
อืม อืมอืม
เอานั่งดูนั่งก่อน
พี่อร่อยจริง
เลย
อืม
เรือน้ำลาย
อืม ไอ้หวานอร่อยมากเลยอืม อืม
ต้องกินร้อนๆนะ
นี่ร้อนนี่ร้อน แล้วถ้าเกิดเราเก็บไว้จนเย็นแล้วเนี่ย
ก็ได้ขายเส้นอย่าง
เหรอฮะ
ได้
นมยุ่งถ้าว่าเสียเส้นได้ขนาดนะคะ ถ้าพัดน้ำได้พอดีอะค่ะ
ก็ พี่เราเอาไปเข้าไหนถ้ามันเย็นแล้วเราอยากกินร้อนๆเนี่ยไปไมโครเวฟ
ได้ค่ะ
ข้าวไมโครเวฟ
ได้ อืม อืม
รสชาติดีไหมดีนะ
พี่ดีมากเลย
ดีมากเลย
มันมันหอมกลิ่นกะทิเป็นพิเศษแล้วก็มีกะปิด้วย
ใช่
อ่าใช่
บอกไม่ถูกซึ่งไม่เหมือนกับผัดไทยทั่วไปที่เราเคยรับประทานนะครับคือผัดไทยท่าฉางแท้และทำกรรมวิธีท่านดูแล้วว่าเราไม่ได้ใส่สีแต่ต้องเป็นสีอย่างนี้ไม่แห้งไม่แฉะนะครับรับประทานแล้วอร่อยทุกรสสามรสเลยทีเดียวนะครับมีหวานนำที่สำคัญก็คือมีกลิ่นของกะปิด้วยนะครับแล้วเราก็เหมาะที่สุดคือรับประทานกับกุ้ง
ใช่ใช่
นะฮะมากที่สุดแต่ว่าไม่ต้องปอกก็ได้ใส่เป็นกุ้งทั้งตัวก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะครับลองไปทำดูแล้วทำขายก็ได้ชาวท่าฉางจะยินดีมากถ้าหากว่าท่านทำขายแล้วอร่อยแบบที่ของเขาแต่ขออย่างเดียวให้บอกคนว่านี่คือผัดไทยท่าฉางนะครับครับ
ค่ะ นี่นี่ห่อก็ใบตองอะค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้มาห่อนี่อันนี้อันนี้จะทำแบบสามสิบบาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือคือบางทีผมอยากจะลองขายแบบถูกดูบ้างอะแต่ผมไม่รู้ราคาไงเดี๋ยวลองให้คนที่เขาซื้อเขาทำแล้วลองดูเราต้องเช็ดก่อนใช่ไหมฮะ
ถูกเลยเดี๋ยว
ค่ะทำความสะอาดก่อน
ไม่ใช่ไปเอาออกมาจากต้นแล้วมานั่นเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
มาทำความสะอาดให้ดีก่อนค่ะ
ครับครับเอาละครับทำความสะอาดกันลงไปแล้วก็ตัด เวลาจะจำเป็นไหมครับใบตองนี่มันมันจะช่วยให้ความรู้สึกยังไงมั่ง
มันจะดูเป็นไทย
คือ เป็นเป็นไทยๆแล้วก็
อ๋อ ผัดไทยผัดไทย
ปลอดสารพิษ
ผัดไทยเออ
อ่าดูความเป็นไทยแล้วก็
นะคะมันไม่มีเอ๊ะเจือปน
อ่า
มันเป็นธรรมชาติ
อ่า
อ่าเป็นธรรมชาติ
คือถ้าใช้โฟมนี่
เอาเอา นี่ครับท่านผู้ชมครับลองดูนะครับ
ใส่ใบตองแล้วมันสลาย
สามสิบบาทนะ
ค่ะ
ง่าย
โอ้ยใส่โฟมนี่สามสิบบาทนะฮะ
ค่ะปลากุ้งก็ใส่ย่างสักเซน
อะไรอะไร อะไรไม่ไม่ไม่ให้กุ้งเกิ้งอะไรกันเลย
มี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 เองนะสามสิบบาท
จะเอาอะไรนักหนา
ห้าสักตัวด้วยก็ได้
อ๋อไม่สักตัวแหม
ค่ะ
สามสิบบาทนะไม่ให้กุ้งเลย
ค่ะ แต่แต่คือกุ้งกุ้งราคาแพงค่ะ
ท่าฉาง อ๋อ ก็
ถ้ากุ้งตัวเล็กเขาจะเสนี่อะค่ะไอ้เปลือกเต้าหู้โถดอะค่ะ
ครับ ครับเต้าหู้ทอดครับครับอ๋อนี่นะครับใส่กุ้งเป็นที่ระลึกสักหน่อยยอดหัวเจดีย์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเนี่ยครับสามสิบบาทนะครับกลับไปท่านผู้ชมคิดว่าอย่าไปคิดสนใจเครื่องเครื่องเลยสนใจเส้นดีกว่า ที่เขาปรุงออกมาเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ลองซื้อไปชิมสามสิบบาทกินเข้าไปอิ่มแน่นอนนะครับก็จะเอาถูกสามสิบบาท
นี่
ถ้าสักสี่สิบเหมือนชาวบ้านเขาก็ใส่กุ้งได้เยอะ
ได้ค่ะใส่กุ้งเยอะค่ะ
หมายแต่ถ้าห้าสิบนะฮะโอ้โหกุ้งพลาว
ค่ะเพราะว่าเราจะต้องแถมผักไปด้วยค่ะ
อ๋ออ๋อแถมผักไปด้วยใช่ไหมฮะ
กินผักไปด้วยค่ะ
โอ้โห
คือนี่ธรรมดาจะห่อแบบนี้อะค่ะคล้ายๆอยู่
โอ้โห ห่อเก่งยังเลยถ่ายไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าช่างภาพเออห่อเก่งครับ
แล้วก็มีผักเกมข้างหนูค่ะเราจะไม่ใส่ผักข้างใน
อืม
ห่อแบบโบราณ
เนี่ยค่ะ
เนี่ยทำไงอะทำไงได้อย่างนี้นะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยสามสิบบาท
ค่ะ
กลับไปถึงเปิดว่าหัวมันให้กุ้งตัวเดียใจร้าย
แล้วก็ ใส่ผักข้างหนูมีตุ้งไฮโซอะค่ะตุ้งใส่ใส่ใส่แล้วก็ผักใส่หนูผักจะไม่เหี่ยวไม่ไร
ฮะ อ๋อ อ๋อ ถุงไฮโซนะครับใส่ผักใส่ผักอ่าอย่างนี้ลงไปก็คือแตงกวา
ค่ะ ค่ะ แตงกวามีถั่วงอมีอะไรอะค่ะ
แตงกวา ถั่วงอกแล้วก็หอมต่างๆนะครับนะฮะ
เอ่อผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดภายในประเทศไทยหรือนอกประเทศเนี่ย ได้มา เยี่ยมชมท่าฉางบ้างว่าเอ่อท่าฉางเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีถึงแม้ว่าจะไม่มีเกาะแก่ง หรือว่าเอ่อพื้นเป็นทะเลสาเป็นเป็นทะเลทรายแต่เราก็มีสิ่งที่ดีๆก็คือในเรื่องของรสชาติของอาหาร
อืม โอ้โหจริง
ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว
อืม ครับ
นะเข้ามาเอ่อลิ้มรสอาหารต่างๆของชาวท่าฉาง
ครับ
นะแล้วก็ขอฝากด้วยว่าท่าฉางก็มีของดีมากเป็นต้นว่าเอ่อมี
ครับ
บ่อน้ำร้อน เอ่อที่จะให้พวกเราเนี่ยได้เอ่อไปบำบัดกันนะการเอ่อที่ว่ามีบ่อน้ำร้อนเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้ผู้ที่มี มีการมีอาการป่วยนะทางด้านเอ่อร่างกายเหมือนกับว่าฟกช้ำ
ครับ
หรือว่าเป็นอัมพฤกษ์หรือว่าเป็นเอ่อกล้ามเนื้ออักเสบหรืออะไรพวกนี้
ครับ
ก็มีโอกาสได้หายได้
อืม
นะเพราะว่าในบ่อน้ำร้อนนั้นก็มีแร่ธาตุ
อืม
ที่มันจะช่วยเสริมเสริมสร้างเอ่อระบบกล้ามเนื้อหรือว่าส่วนสิ่งที่ ของของเราเสียหาย
ครับ
ไม่กลับฟื้นคืนมา
อยู่ไกลไหมครับจากตัวอำเภอ
อ่า ไม่ไกลจากนี้ไปประมาณราวสิบ สิบกิโลได้
แค่นั้นเอง
อ่าประมาณสิบกิโล
ของดีในท่าฉางนะครับ
อ่าของนอกจากนั้นก็อาหารทะเลนะ
แล้วก็การออกอาหารทะเล
อาหารทะเลมีรสชาติดีมาก
ปลาชายเลนที่อุดมสมบูรณ์
อืม
เพราะมีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์
โอ้โห
แล้วก็ถ้ามาเห็นแล้วก็ถึงแม้ว่าเราเป็นจังหวัดที่เอ่อไม่ได้มีชื่อเสียงในเรื่องของผลไม้แต่เราก็ยังมี เอ่อชื่อเสียงในเรื่องของ อาหารทะเล
อาหารทะเลครับไปทานที่อื่นก็ไม่เหมือน
อ่าอาหารทะเล ไม่เหมือน
นะครับ
จริงไหมน้องตุลเดี๋ยวถามก่อนน้องตุลก่อนน้องตุลนี่
จริง
มาบ้านบ้าน
พี่สมศรี
ป้าเอ่อบ้านผีลุงซี่เนี่ย
ครับ
ทุกเกือบทุกปี
ใช่ครับ
นะแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยมาห้างไปประมาณราวสามสี่ปี
ครับ
แต่ก็มาทานอาหารที่บ้านทุกครั้งที่มา
ใช่
ก็ชมไม่รู้ชมเล่นหรือชมจริงนะ
ขอชม ไม่โอ้ยชมเล่นเนี่ยเรื่องกินเลยผมไม่ชมเล่นแล้วไม่ชมเล่นแล้วขอชมเชยว่า
ชมเล่นเล่นหรือชมจริง เออตึงก็เลยขอชวน อ่าขอฝากของดีของท่าฉางไว้ด้วย
ครับแล้ว ครับ ตอนนี้จะรู้ว่ามันอร่อยยังไงท่านต้องมากินเองลองมาท่าฉางสักครั้งติดต่อพี่วรรณะก็ได้นะครับ
อ่า อ่า
หรือว่าพี่วรรณะก็พามาพบพี่พี่สมศรีพี่สมศรีนะไม่ไม่มีอาชีพในการทำอาหารให้ใครนะ
ไม่มี
นอกจากญาติญาติอาจจะแนะนำได้นะครับต้อนรับได้เอาละครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาซะนะครับรายการไกลสุดกู่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวท่าฉางเมืองเล็กๆเมืองปิดแต่เข้ามาแล้วมีเสน่ห์อย่างมากทั้งเรื่องของอาหารทะเลทั้งเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทั้งเรื่องของน้ำตาลโตนด
นอกจากญาติค่ะ ไม่ ใช่
นะซึ่งเราจะนำเสนอเป็นระยะระยะไปเพราะว่าเป็นบ้านญาติผมเอง <laughs> มีอะไรก็มาง่ายทีเดียวนะครับแล้วก็ดูแลเราอย่างดีขอบพระคุณมากครับพี่สมศรีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
เสียงเจ้าแจ๋วแววมาทางนี้ ได้พบปะของดี เชิญทางนี้มาเล่าสู่กันฟัง เดินทางไกลสุดกู เพื่อนำเสนอเหตุการณ์สด